ผีลงเทิน ผีลงเทิน ผีลงเทินเทิน มากันเนาะ พอด้านกองให้เรื่อยๆ ว่าต้องรับ เออเรามองเข้าใจไหม เออ เนี่ยบัวไหม เออ ฮะ
เราไปลุเซรุตู
ไปอยู่ที่ ไปอยู่โค้นึกไอ้กีฬาหมดท่องนะ
เนี่ยเราไปลุเซรุตู
ไปจะย่องนี้ตอนจูตอนเสือบ่ คือตะกวาดหักในไอ้ ตี ผมเนาะ กาปีแต่กาปีมันรับปล่อยเอาไว้แล้ว ฮะ โยมแล้วไอ้ ฮะ ตีมีอย่างสี่เวลาแล่นก็แล่นไปเนาะเวลาปล่อยก็ปล่อยไปเลย ตี ฮะ
ยิบโซเอากล้วยมาให้หน่อยยิบโซ เอามา อ้วนอ้วนอ้วน อ้วนมานี่เร็ว คุณเหลือ แกะมา
ไอ้ยันไว้
หนูเอาไปให้แม่วงเดือนด้วย อืม อ้วนครับผมก่อนครับ ครับโลโล ครับมา โซไปให้แม่วงเดือน เอาให้เขาเลยเอาให้เขาเลย ให้เขาเลยเข้าเข้าใกล้ๆหวะไม่เป็นไรหรอก
เอาตัวขอบคุณ เอฟ ซี หรือว่าพูดหรือว่ากล้าพูดไหม
อันเนี้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
ฮะ กล้าพูดไหม ขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะก็พูดเลยว่า ยกมือไหว้
วันนี้แม่ควานเอากล้วยมาให้อ้วนเหลือแล้วก็คุณแม่วงเดือนอีกนะคะนี่นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ส่งคะแนนมาให้อ้วนเหลือแล้วก็คุณแม่วงเดือนนะคะนี่กล้วย กล้วยอยู่ยังอยู่ที่บ้านควานไม้อีกนะคะ มา
เอาอีกไหมแม่
เอาอีกอันนี้ไปให้แม่วงเดือนเลยนี่ เอาไปให้ใกล้ๆเลยไม่ต้องให้เขาหวัดดีหรอกเขาเสียงแล้ว อ้วนครับอ้วนครับอ้วนครับ โอ้ย อ่ะ ได้กินแล้วหันดากให้เฉยเลยนะคะหนูไปแล้ว <laughs> อ้วน เอาให้ทางไอ้นั่นเลยหนูเอาให้หมดนั่นเลยเออ ให้หมดเลยให้หมดเลย แม่ก็ได้กินด้วยนะคะ
เอามาแกะอีกแกะอีกแกะอีก
อ้วนนี่แก้มป่องเลยนะคะนี่ อ้วนขาอ่ะจุ๊บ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  <laughs>
เกือบแล้ว
พอพ่อพ่อพอก่อนพอก่อนเอามา
มัน
อ่ะถือมานี่
เที่ยงเหรอ
อาปากแล้ว อาปาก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  อ้าม ค่ะ นั้น
พูดเลยพูดเลยพูดเลย
เอา รีบรีบคายเกินแล้วพอก่อนยิบโซ คายแล้ว พอก่อนเอาอันนั้นไปเก็บก่อนเอามา เอาอันนั้นไปเก็บที่เดิมไป เดี๋ยวค่อยให้ใหม่ รีบเกินคายอีกแล้วไหม
ฮะ
คายอีกแล้ว คายแล้วก็เก็บกินทีหลังอีก
ไม่ต้องโยนไม่ต้อง
ไม่ต้องให้เร็วใช่ไหม
เออไปเรื่อยๆ
แม่วงเดือนรีบนะคะ โอ้ย พอแล้วค่ะพอก่อนนะคะพอก่อน หมดแล้วโบเบโบเบ ดูดีขึ้นไหมคะแม่วงเดือน ไว้นั่นแหละไว้นั่นแหละวางไว้ วางไว้แล้วก็เดินไปหาน้อง
อ่ะกว่าง
เอาก็เดินไปหวานู่นมีน้ำกินอยู่นู่นเด อยู่ใต้เบาะรถนู่นน่ะ
อะไร
อยู่ใต้เบาะรถ
โอ้ เดี๋ยวก่อน มากินน้ำ อู้ ไปไปเดินไหน
หัวอาหารให้กินยังไหม
ยัง
เอาให้ไหม
ให้เลยก็ได้เดี๋ยว
เนาะ
ให้เลยแหละ แต่พอประมาณเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว